สอนวาดจอยบอยจากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดช่วงใบหน้าก่อนนะคะ ขีดเส้นโค้งมาแบบนี้ จากนั้นนะคะ วาดหมวกฟางขึ้นไปค่ะ วาดวงรีออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวครึ่งวงกลมค่ะ เป็นตัวหมวกส่วนหัวนะคะ จากนั้นก็เป็นสายคาดค่ะ ทีนี้ขีดเส้นตรงลงมาแบบนี้ มาร์กแนวตา จมูก ปากนี่ค่ะ จะวาดเป็นแบบปากยิ้มกว้างแบบนี้เลยนะคะ เห็นฟันชัดเจน จากนั้นมาแหวกส่วนที่เป็นหมวกตรงนี้ก่อนนะคะ ช่วงที่หมวกขาดจะมองเห็นดวงตาของเขาค่ะ จะเห็นตากับคิ้วนะคะ ต่อมาให้วาดจมูกลงมาแบบนี้ค่ะ มีปีกจมูกชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีหนวดเคราค่อนข้างจะรุงรังนิดนึงค่ะ โผล่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเคราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ มาแบบนี้เลย ลากเคราลงมายาวประมาณนี้นะคะ และต่อส่วนเครานิดนึงขึ้นไปถึงประมาณตรงนี้ค่ะ พอ จากนั้นก็วาดในส่วนของริ้วรอยต่างๆนะคะ บนใบหน้านิดนึง จากนั้นนะคะให้วาดทรงผมนะคะ จะเป็นผมลักษณะเนี่ยค่ะ ปล่อยเซอร์เซอร์ลงมาแบบนี้ค่ะ ปลายม้วนๆหน่อยๆนะคะ เป็นผมหยิกๆค่ะ จากนั้นให้วาดในส่วนของ กะประมาณช่วงไหล่ก่อนนะคะ ขีดเป็นเส้นคร่าวๆ แล้วก็เติมผมขึ้นไปค่ะ จะเป็นท่านั่งที่เรามองเห็นเขาในมุมสูงค่ะ พอวาดผมเสร็จแล้วนะคะ ให้มา วาดส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อตรงลำคอนะคะ แล้วก็กระดูกไหปลาร้าค่ะ แล้วก็จะสวมเสื้อด้านในนะคะ มีผ้าคลุมไหล่แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คอเสื้อด้านใน จากนั้นนะคะจะถือผลปีศาจไว้ค่ะ แล้ววาดลวดลายบนผลปีศาจไว้เลยนะคะ จากนั้นให้วาดมือค่ะ ทับบนผลปีศาจเป็นการแสดงว่าถือผลปีศาจอยู่นะคะ ก็วาดนิ้วค่ะที่แตะลงไปนะ ขีดลากชุดคลุมลงมาให้สุดนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรือปากกาดำที่เรามีค่ะ ใช้อันไหนได้สะดวกก็หยิบอันนั้นมาได้เลย ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยนะคะ จะมีปรับแต่งเส้นล่างนิดนึงนะคะ ให้เพื่อความเหมาะสมของภาพค่ะ เรามารู้จักกับจอยบอยกันนะคะ สำหรับจอยบอยนั้นเขาคือบุคคลปริศนาลึกลับที่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปว่าเป็นใครมาก่อนนะคะ คือเขาเนี่ยถูกบันทึกชื่อเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แล้วก็ได้ทิ้งสิ่งของล้ำค่าในเกาะสุดท้าย จากการบันทึกทางประวัติศาสตร์ของจอยบอยที่ทิ้งไว้บนเพโนกลิฟ เขาเชื่อกันว่านะคะ จอยบอยเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งประมาณ800 ปีหลังจากยุคสงครามจบไปนะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกว่าจอยบอยคนนั้นก็คือลูฟี่นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องของบุคคลปริศนาผู้นี้ให้มากขึ้น ก็ลองไปดู anime หรืออ่านมังงะเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนแยกย้ายกันไประบายสี เรามาถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จอยบอยของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ